สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ ใครเข้ามาในช่อง YouTube ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เข้าไปสนับสนุนช่องใหม่ให้ผมด้วยนะครับคือช่องปรัชญาของกิจ Channel ครับ วันนี้ก็เป็นควันหลงนะครับจากกรณีที่ทนายสิทธานะครับออกมา แฉ คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ แล้วก็มันเป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยมีหลายต่อหลายคู่ด้วยกันนะครับมีทนายอนันตชัย ทนาย สิทธา ทนายเดชาก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็มี คุณอัจฉริยะครับ ซึ่งเป็นคนที่ผม ชื่นชมมากๆคนหนึ่งนะครับเป็นคนที่แจ้งความจับผมในคดีหมิ่นประมาท วันนี้ผมจะมาคุยกันถึงเรื่องพี่อัจครับ พี่อัจคืออัจฉริยะซึ่งตอนนี้กำลังหายใจรดต้นคอคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อยู่ นะครับ ก็โอเคก็ว่ากัน คือช่วงที่ทนายสิทธานะครับออกมาแถลงข่าว และทนายสิทธาก็จะบอกว่าจะเปิด เปิดบุคคลสำคัญสองคนซึ่งเป็น ตำรวจ คนแรกก็คือพลตำรวจโทเกียรติพงษ์ขาวสำอางอันนี้เป็นอดีตตำรวจนะครับ ส่วนคนที่สองก็คือพลตำรวจตรีเอกรักษ์ลิ้มสังกาด เป็นรองเลขาธิการปปง แล้วก็บอกว่าคุณชูวิทย์สนิทสนมกับตำรวจทั้งสองนาย ตำรวจสองนายก็มีความสนิทสนมกับสารวัตรสัว และอดีตตำรวจ นายนี้ก็นำเงินของสารวัตรสัวมามอบให้กับคุณชูวิทย์และเพื่อปิดปากการแฉเรื่องลาลิซ่าอาบอบนวด ซึ่งข่าวนี้เราก็รู้กันอยู่นะครับว่ามันเป็นยังไงมาอย่างไงรู้กันอยู่อยู่แล้วนะครับแต่ปรากฏว่าก่อนที่ทนายสิทธาจะออกมานะครับ พูดเรื่องของตำรวจสองนายนี้ คุณอัจฉริยะครับ ตั้งโต๊ะแถลงข่าว ช่วงเวลาเดียวกันเลย และที่มันเป็นเรื่องที่บังเอิญที่สุดก็คืออะไรรู้ป่ะครับ ช่วงที่ทนายสิทธากำลังแถลงข่าวอยู่เนี่ย มีการหยุดครับ ช่วงคุณอัจฉริยะแถลงข่าวทนายสิทธาหยุดครับ เออมันบังเอิญจริงๆ และคุณอัจฉริยะก็มา เปิดเผย ว่า ก็เรื่องเดียวกันนะครับก็คือพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ ลิ้มสังกาดซึ่งเป็นรองเลขาธิการปปงนะครับแล้วก็มีพันตำรวจโทเปียก อ่ามี มีชื่อเล่นมาแล้วนะครับ มีส่วนเกี่ยวข้อง พันพลตำรวจโทเปียกเป็น คนเดียวกับพลตำรวจโทเกียรติพลหรือเปล่าไม่รู้นะครับทนายสิทธาบอกว่าเกียรติพงศ์แต่คุณอาชญาบอกว่า เปียกก็ไม่รู้เป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่า แล้วก็ผู้ที่ส่วนเกี่ยวข้องก็คือ พันตำรวจโทวัศวัฒน์มุกสกุลหรือสารวัตรสัว ไอ้เรื่องที่เอาเงินไปมอบให้คุณชูวิทย์หกล้านบาทนั่นแหละครับ คุณอัจฉริยะย้ำว่าหกล้าน เพราะว่า บอกว่าคุณชูวิทย์บอกว่าหกล้านก็คือหกล้านแต่คุณสิทธาบอกว่าไม่ใช่หกล้านมันมากกว่าหกล้านนะครับ แล้วคุณอัจฉริยะนะครับก็ประกาศสงครามกับคุณชูวิทย์ก็คือจะเอาผิดกับคุณชูวิทย์ในความผิดเกี่ยวกับการฟอกเงินครับ ก็คือการฟอกเงินก็คือว่ามีคน เอาเงินของสารวัตรสัว มาให้ คุณชูวิทย์ อันนั้นก็เป็นกระบวนการทำขั้นตอนตามกฎหมายแต่ผมอยากจะบอกให้คุณอัจฉริยะนั้นมีความกล้าหาญชาญชัยมากๆในการเอ่ยชื่อ พันพลตำรวจโทเปียกนั่นก็โอเคก็ยังพอจะก้อมแก้มไปได้ว่าเปียกไหน แต่การเอ่ยชื่อ พลตำรวจตรี เอกรักษ์นี่ครับโอ้โหถือว่ากล้าหาญชาญชัยจริงๆ แต่จริงแล้วก็น่าจะเอ่ยชื่อเต็มไปเลยนะครับพันตำรวจโทเปียกเนี่ยเขาก็ต้องรู้ว่าเปียกไหนเปียกกิติพงศ์หรือเปล่าก็ว่ากันไป แล้วปรากฏว่าหลังจากที่คุณอัจฉริยะแถลงข่าว พลตำรวจเอกเอกรักษ์ลิ้มสังกาศ ที่เกี่ยวข้องว่านำเงินสารวัตรสัวไปให้คุณชูวิทย์ ตอนนี้ท่านออกมา แถลงข่าวเช่นกันนะครับว่ากำลังรวบรวมหลักฐานแจ้งความกลับอยู่ ท่านยอมรับว่ารู้จักชายถือถุงเงิน แต่แค่แนะนำให้รู้จักกันไม่ได้มีเกี่ยวข้องด้วยยืนยันทุกอย่างตรวจสอบได้ พลตำรวจตรีเอกลักษณ์ลิ้มสังกาศครับท่านเป็นรองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน บอกว่าเรื่องดังกล่าวที่คุณอัจฉริยะพูดไม่เป็นความจริง รายละเอียดทั้งหมดจะชี้แจงอีกครั้งตอนนี้กำลัง ให้ฝ่ายกฎหมายรวบรวมข้อมูลทั้งหมด ซึ่งหลังจากรวบรวมแล้วจะเข้าแจ้งความดำเนินคดีที่สน.พหลโยธินแต่ยังไม่ระบุวันเวลา ซึ่งเนื้อหารายละเอียดทั้งหมดสามารถชี้แจงต่อสื่อได้ในวันที่เข้าแจ้งความ แน่นอน ท่านกล่าวต่อไปว่ารูปภาพชายสองคนที่ถูถุงเงินนั้นผมไม่รู้เห็นด้วย ว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรและเหตุการณ์ในภาพผมก็ไม่ได้ไป แต่ยอมรับว่ารู้จักทั้งสองคนจริงโดยก่อนหน้านั้นตั้งแต่ช่วงก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่ปปง ผมเพียงแค่แนะนำให้คนในรูปทั้งสองคนรู้จักกัน เพราะคนหนึ่งในรูปบอกว่าอยากติดต่อเอาเงินมาร่วมทำบุญกับอีกคน แต่หลังจากแนะนำให้รู้จักกันแล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกันอีก ไม่เคยพูดคุยกับ นายชูวิทย์ด้วย นะท่านกล่าว ส่วนมีกรณีพาดพิงถึงภรรยาว่ารับเงินจากเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์มูลค่าหลายล้านบาทนั้น ท่านยืนยันว่าไม่เป็นความจริง เพราะภรรยาของท่านเป็นเพียงแม่บ้านธรรมดา ทุกอย่างสามารถตรวจสอบได้สำหรับรูปถ่ายที่นายอัจฉริยะนำมาเปิดเผยซึ่งพบว่าเป็นรูปของพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ถ่ายคู่กับชายคนหนึ่ง ซึ่งระบุว่าเป็นบุคคลที่รับหน้าที่เคลียร์เรื่องเคลียร์คดีให้กับเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์นั้น พลตำรวจตรีเอกลักษณ์กล่าวว่าบุคคลในรูปเป็นลูกชายของเพื่อน ที่เป็นนักการเมืองท้องถิ่นจังหวัดอ่างทอง รู้จักการตอนที่เป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทอง ซึ่งช่วงเวลาที่ปรากฏในภาพเป็นตอนที่เขาไปเป็นวิทยากรที่โรงแรมแห่งหนึ่ง และบุคคลในภาพมาร่วมอบรมจึงขอถ่ายรูปคู่ด้วย โดยบอกว่าจะส่งให้พ่อดู ยืนยันได้ว่าไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว นะครับนี่ก็เป็นการโต้กลับของ พลตำรวจ ตรีเอกลักษณ์ นะครับ ผมสรุปให้ว่าความกล้าหาญชาญชัยของคุณอัจฉริยะนั้นก็เจ๋งจริงๆที่กล้าเอ่ยชื่อการเอ่ยนามสกุลนะครับคือการที่ คนคนหนึ่งอ่ะอย่างสมมติผมเนี่ย ผมจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับพลตำรวจตรีเอกลักษณ์นี่ครับ ผมก็ จะรวบรวมหลักฐานทั้งหมด แล้วก็ไปที่สน.แล้วก็ไปแจ้งความดำเนินคดี ส่วนสื่อมวลชน จะมาสัมโภคสัมภาษณ์อะไรมันก็เรื่องของสื่อมวลชน เราก็ บอกว่ามาแจ้งความตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนนึง ก็เท่านั้นก็จบ ตอนนี้เราก็จะไม่ได้โดนคดีอะไรทั้งสิ้น แต่ถ้าเราออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้ออกมาแถลงข่าวแบบนี้ ก็ต้องโดนแน่ จริงๆครับในพรบหมิ่นประมาท ถึงถ้าเป็นเรื่องจริงยิ่งผิด จริงๆเป็นเรื่องจริงผิด สมมติว่าเราไปเห็น ผู้ชายกับผู้หญิงเอากัน ผู้ชายมีเมียแล้วผู้หญิงมีผัวแล้วไปเอากันแล้วก็มันก็เป็นเรื่องจริง แล้วเราก็เอามาออกมาแถลงข่าว บอกว่าผู้ชายไปเอากับ ผู้หญิงคนนี้ผู้ชาย มีเมียแล้วชื่อนางนี้ผู้หญิงมีผัวแล้วชื่อนางนี้ไปเอากัน โดนหมิ่นโดนพรบคอมพิวเตอร์ครับยิ่งจริงยิ่งผิดผมจะบอกให้ ครับ ก็ขอก็ก็ก็ชื่นชมความกล้าหาญชาญชัยนะครับของคุณอัจฉริยะเป็นอย่างสูงจริงๆท่านก็โดนอีกคดีหนึ่ง ก็ท่านก็ก็เก่งอยู่แล้วครับท่านมีเวลาเยอะแล้วก็ท่านมีเงินด้วยไง ท่านก็สามารถไปไหนมาไหนได้ตลอดเวลาอยู่แล้วแต่สำหรับผมอ่ะ โดนแต่ละคดีแต่ละคดีตอนนี้ก็โดนหลายคดีเหมือนกันนะ อย่างน้อยสองคดีเนี่ยเวลาเดินทางเราก็ต้องใช้เงินไง เราก็ไม่ได้เป็นคนรวยอะไรเราไม่ได้มีอาชีพอะไร ใช่ไหมอย่างผมนี่ก็เป็นข้าการบำนาญก็มีเงินเดือนบำนาญนิดๆหน่อยๆก็เท่านั้นเองก็มันก็เดือดร้อนพอสมควรในการเดินทางไปไหนมาไหนแต่ผมคิดว่าถือโอกาสไปเที่ยว ไปหาประสบการณ์ เราจะได้รู้เรื่อง ว่าเออเวลาเป็นโจทย์ มันเกิดอะไรขึ้นเวลา เป็นจำเลยมันเกิดอะไรขึ้น นะครับก็มีสองคดีคดีหนึ่งอัจฉริยะฟ้องอีกคดีหนึ่งคุณวศินฟ้องอันนั้นอันนั้นฟ้องตรงเลย ก็ต้องไป ไต่สวนที่ศาล อาญาธน นะครับก็มีคิวเลยเมษาพฤษภาก็ถือว่าเป็นสีสันของชีวิตครับ เราอยากจะมีชื่อเสียงโด่งดังเราอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ เราก็ ต้องมีราคาที่ต้องจ่ายคุณอัจฉริยะก็เช่นกัน นะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ว่ากันมันก็เป็นวิถีของแต่ละคนทางใครทางมัน สิ่งที่คุณอัจฉริยะทำหรือสิ่งที่เน็ตไอดอลทำสิ่งที่ยูทูบเบอร์ทำทั้งหลายล่ะมันมีเบื้องหลังทั้งนั้นแหละครับ แต่อันนี้ก็อย่าไปสนใจทางใครทางมัน นะครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ นะครับผมมีหน้าที่นำเสนอเป็นสื่อกลาง เล่าเรื่องราวต่างๆในแง่มุมของผมจะถูกใจใครบ้างไม่ถูกใจใครบ้าง ก็มันไม่ใช่เรื่องของผมครับ มันเป็นเรื่องของทุกท่านที่เข้ามาดู ถูกใจก็ชื่นชมมาไม่ถูกใจก็ดูด่าว่ากล่าวมาตามฟรีสไตล์เลยทีเดียวนะครับแต่ยังไงก็ช่วยซื้อของผมหน่อยนะครับผมมี กระถางมาขายนะครับกระถางแคนตัสซึ่งเป็นกระถาง handmade ครับเป็นกระถาง ที่คนพายชุมพลทำนะครับขายใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับเซตหนึ่งมีสามใบสี่ร้อยเก้าสิบบาทค่าส่งฟรีถ้าท่านจะเข้าไปอุดหนุนสินค้าก็เข้าไปดูในเพจกิจโพสต์มาร์เก็ตติ้งครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับจะมีพิธีบวงสรวงใหญ่ ให้กับพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับที่วัดราชบูรณะข้างเจดีย์พันปีพิษณุโลกก็ร่วมทำบุญกันมาได้ตามกำลังศรัทธาครับใครที่ต้องการจะสนับสนุนช่องกิจโพสต์ชาแนลก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ เดี๋ยวเลขบัญชีจะขึ้นหน้าจอของท่านหรือจะมาเป็นเพื่อนกับผมใน Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยครับยังมีที่ว่างอยู่ประมาณ พันคนนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับได้